สวัสดีทุกคน อลิซกลับมาอีกครั้งกับทีมผู้พัฒนาของเกม RoV ที่ได้เตรียมอัปเดตใหม่ไว้ให้เพื่อนๆทุกคนแล้ว ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมอลิซกลายเป็นลุคนี้กันนะ น่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> ในเวอร์ชันที่ผ่านมาทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ มีช่วงเวลาที่ตื่นเต้นสนุกสนุกมากมายเลยใช่ไหม ได้เจอเพื่อนใหม่แถมได้ของรางวัลฟรีกันด้วยใช่หรือเปล่านะ แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มาดูการอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ไปพร้อมกันเลย ซีซั่นใหม่ หลังจากการเฉลิมฉลองของชาวนอร์แมน ครั้งนี้อลิซจะพาทุกคนเข้าสู่ป่าเอฟาตาที่เงียบสงัดและเต็มไปด้วยปริศนา สถานที่ที่ซึ่งเรื่องราวความท้าทายครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งทุกคนจะได้พบกับซีซั่นใหม่ Grade of Reminiscence ในการอัปเดตครั้งนี้ด้วย ในซีซั่นนี้นอกจากเพื่อนๆ จะได้ตื่นเต้นไปกับการลง rank สุดท้าทาย และรางวัล skin สุดอลังการ เพื่อนๆ จะได้พบกับเรื่องราวสุดประทับใจของฮีโร่อีกด้วย ในการอัปเดตครั้งนี้ยังมีการเปิดตัวฮีโร่ใหม่เฮเลน อลิซบอกเลยว่าทุกคนจะต้องชื่นชอบสาวน้อยสุดน่ารักคนนี้แน่นอน การปรับปรุงสมรภูมิ เราให้ความสำคัญในการพัฒนา gameplay ตลอดมาในทุกๆเวอร์ชัน ซึ่งในเวอร์ชันนี้เราได้เปลี่ยนแปลงกลไกการอัญเชิญ Dark ร่าง 2 และ Dark ร่าง 3 เมื่อเพื่อนๆสังหาร Dark ร่าง 2 และ Dark ร่าง 3 ได้แล้ว เพื่อนๆ สามารถเลือกให้ Slayer โจมตี creep ในเลนใดก็ได้ โดย Slayer จะไปเกิดที่บ้านของเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งเมื่อ Dark Slayer ถูกอัญเชิญที่บ้านจะมีกองทัพแนวหน้า Slayer Vanguard เดินนำไปด้วยในเวอร์ชั่นนี้ กองทัพแนวหน้าของ Dark Slayer นอกจากจะเป็นกองกำลังแข็งแกร่งแล้ว ยังสามารถลดจำนวนเงินของฝ่ายศัตรูที่ควรได้จากการสังหาร creep ในเวลาเดียวกันเพื่อนๆ จะไม่ได้รับ buff จากการสังหาร Dark ร่าง 1 และ Dark ร่าง 2 แต่เพื่อนๆ สามารถได้รับ buff จาก Dark ร่าง 3 ซึ่งมีความใกล้เคียงกับ buff ของ Abyssal Dragon ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆ ได้เกราะที่ช่วยให้สามารถจบเกมได้รวดเร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงกลไกสนามรบอีกอย่างหนึ่งก็คือมังกรเล็กในเลน Dark Slayer หลังจากที่อยู่กับเรามาในหลายเวอร์ชั่น ก็คงจะถึงเวลาที่ต้องบอกลาเจ้ามังกรเล็ก ผู้เดินทางไปผจญภัยในที่อื่นๆของโลกเอทานอร์และเรามาร่วมต้อนรับอัลกลิฟสิ่งมีชีวิตอันสง่างามที่จะมาอยู่ในสมรภูมิแทน ซึ่งอัลกลิฟนั้นไม่ได้มีเกราะหนาหรือหัวใจที่เยือกเย็นเหมือนมังกรเล็ก จึงทำให้สามารถติดสถานะควบคุมทุกอย่างได้ และผู้สังหารจะสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับผู้สังหารได้ นอกจากนั้น creep ที่ปรากฏตัวในเลนมังกรใน 4 นาทีแรกของเกมก็จะถูกแปลงโฉมด้วยเช่นกัน โดยรูปลักษณ์ใหม่ของพวกเขาจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่า creep ตัวไหนได้เงินเยอะที่สุด โปรดมาตีฉันที ที่ผ่านมาเมื่อตำแหน่ง jungle เข้าฟาร์มป่าพร้อมเพื่อนร่วมทีม ตำแหน่ง jungle อาจพลาดการ last creep ป่าทำให้ไม่สามารถเก็บ stack ฟาร์มได้ ในอัปเดตนี้เราจึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ เมื่อมีคนในทีมสังหาร creep ป่าได้ เพื่อนๆในทีมที่อยู่ในระยะ 10 เมตร จะได้รับ stack ฟาร์มด้วยเช่นกัน จากที่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขไอเทมฟาร์มป่า เราจึงทำการปรับปรุงให้เพื่อนๆ เห็นเอฟเฟกต์อย่างชัดเจนว่าปีศาจระดับตำนาน Slayer Abyssal Dragon รวมทั้ง buff ฟ้าและ buff แดงสูญเสีย HP ซึ่งทำให้เพื่อนๆ สามารถ last shot และคำนวณความเสียหายต่อ creep ป่าได้ดีขึ้น นอกจากนั้นเพื่อนๆ จะสามารถเห็นสถานะป้องกันป้อมใน 4 นาทีแรกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากการเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษของแถบ HP เมื่อป้อมได้รับความเสียหาย ซึ่งฐานใหญ่ก็จะถูกปรับปรุงให้เพื่อนๆ สามารถมองเห็นความเสียหายที่ทำต่อ HP ของฐานใหญ่ได้ชัดเจนขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีการเพิ่มลูกเล่นในการประกาศในเกมอีกด้วย โดยจะมีการประกาศพูดถึงการตัดสินใจ หรือการเดินเกมที่ยอดเยี่ยมระหว่างเกม อลิซเชื่อว่าการประกาศที่ครอบคลุมมากขึ้น จะช่วยให้เพื่อนๆ ตัดสินใจในการเดินเกมได้ดีขึ้นกว่าเดิม การปรับปรุงประสบการณ์ในสมรภูมิ ในแต่ละเวอร์ชั่น พวกเรามีเป้าหมายในการปรับปรุงเกม เพื่อให้เพื่อนๆ ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีในสมรภูมิ และในการอัปเดตครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ในเวอร์ชั่นใหม่นี้ เราได้มีการปรับเปลี่ยนสกิลเอฟเฟกต์ของลินดิสและมูลาดให้เอกลักษณ์ของตัวละครโดดเด่นมากขึ้น เพื่อที่เพื่อนๆ จะสามารถใช้ข้อได้เปรียบของฮีโร่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด เราได้มีการพัฒนากราฟิกเช่น การปรับปรุงท้องฟ้าทั้งหมดของสนามรบให้ดียิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าเพื่อนๆ จะตั้งค่าคุณภาพกราฟิกไม่สูงมากก็ตาม หลังจากอลิซได้รับคำแนะนำมากมายจากเพื่อนๆ พวกเราก็ได้ปรับปรุงภาพลักษณ์ใหม่ของคลิกซี่และเทลอนัสจากเวอร์ชั่นก่อนๆ ทั้งการแสดงผลโมเดลตัวละครในล็อบบี้และเปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลของคลิกซี่ทั้งหมด นอกจากนี้ในอัปเดตใหม่ ทีมผู้พัฒนาได้ทำการปรับปรุงมุมกล้อง ที่จะติดตามสกิลของฮีโร่เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นอีกด้วย ฮีโร่ที่ได้รับการปรับปรุงมีทั้งหมด 34 ตัว ซึ่งรวมทั้งฮีโร่อย่างคาฟินี่และโตโร่ ในขณะเดียวกันเราได้ทำการปรับปรุงคุณภาพของเอฟเฟกต์ภาพภายในเกม เพื่อนๆสามารถเห็นและเข้าใจสกิลของฮีโร่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราได้ให้ความสำคัญไปที่ระบบเพิ่มความอลังการของเอฟเฟกต์พลังแฝงในเกมให้เท่ยิ่งขึ้น การปรับปรุงเอฟเฟกต์พิเศษเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการต่อสู้ของเพื่อนๆ กับมังกรและ Dark Slayer รวมทั้งการต่อสู้กับศัตรูหลังได้ buff มังกรให้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้น สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเล่นฮีโร่หายตัวได้ สกิลหายตัวในการอัปเดตจะยิ่งทำให้เพื่อนๆ สามารถลาดตระเวนและซุ่มพุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม นอกจากฮีโร่ที่มีความสามารถในการหายตัวแล้ว เรายังได้เพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมสกิลของฮีโร่อย่างคาเฟนี่ หยาน และเอนโซอีกด้วย เราได้เตรียมการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เพื่อให้เหมาะสมกับการปรับปรุงประสบการณ์ในสมรภูมิ รายละเอียดและความสามารถของไอเทมพลังแฝงจะถูกทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เราได้ทำการปรับปรุงโหมดดูการต่อสู้ที่เพื่อนๆรอคอยกัน ในอัปเดตเราได้เพิ่มปุ่มที่เพื่อนๆ จะสามารถกดเข้าไปดูการต่อสู้ รวมทั้งอัดวิดีโอได้แบบเรียลไทม์และยังสามารถเลือกบันทึกวิดีโอได้อีกด้วย ในขณะเดียวกัน เราก็ได้พัฒนาปรับปรุงระบบเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อีกด้วย ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในล็อบบี้เกมหรือหน้าเลือกฮีโร่ ฟีเจอร์การเตรียมตัวในปุ่มเดียว จะทำให้เพื่อนๆ สามารถทำการปรับเปลี่ยนชุดไอเทม พลังแฝง และ rune เพื่อให้พร้อมรับมือกับฮีโร่ศัตรูที่แตกต่างกัน ลองดูเหล่า pro player แล้วก็จำไว้ใช้ในเกมได้เลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกม RoV พิเศษนั้นก็คือ การมีฮีโร่ที่หลากหลายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีฮีโร่หลายตัวที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ และในแต่ละร่างก็มี skill ที่แตกต่างกันไป ในอัปเดตใหม่นี้เราได้ปรับปรุงการแสดงผลตัวอย่างเอฟเฟกต์พร้อมทั้งให้รายละเอียดของแต่ละ skill สำหรับฮีโร่ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างได้หลายร่าง ตัวอย่างเช่น เมื่อฮีโร่อย่างซูเปอร์แมนเมื่อเก็บพลังงานเต็ม เอฟเฟกต์ skill 1 และ 2 ของฮีโร่จะถูกเปลี่ยน เช่นเดียวกับฮีโร่อย่างลิเลนา ทาจิ และอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกแสดงผลในตัวอย่าง skill เวอร์ชันล่าสุด โหมดใหม่ Double Ultimate ulti นี้พี่ขอ เราได้เพิ่มโหมดใหม่ให้เพื่อนๆได้เล่นเสมอมา คลื่นพลังเวทมนต์แห่งเฮกซ์กำลังซัดเข้ามาในดินแดนแห่งเอทานอร์ทำให้เหล่าฮีโร่ได้รับพลังใหม่สุดพิเศษ ในโหมดใหม่นี้เพื่อนๆจะสามารถเลือกหนึ่งจาก 3 ultimate ของฮีโร่อื่น ที่ระบบ random ให้เพื่อทำให้ฮีโร่ของเพื่อนๆ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ultimate เหล่านี้จะถูกเพิ่มเลเวลโดยอัตโนมัติเมื่อฮีโร่ถึงเลเวลนั้นๆ และพลังจะถูกกำหนดจากคุณสมบัติของฮีโร่ที่ใช้ พลังเวทมนต์แห่งเฮกซ์นั้นจะช่วยเพิ่ม combo skill ให้ฮีโร่ รวมทั้งทำให้ฮีโร่ฟื้นคืนชีพได้เร็วขึ้นในช่วงต้นเกม เพิ่มความเร็วการเกิดของ creep lane เพิ่มความเร็วในการรับเงินและ EXP ทำให้มังกรและ Dark เกิดไวขึ้น รวมทั้งการเปลี่ยนเวลากลางวันเป็นกลางคืนก็จะมาเร็วกว่าปกติอีกด้วย นอกเหนือจากทั้งหมดนี้เวอร์ชั่นใหม่ยังได้เพิ่มระบบอาชีพ ซึ่งจะนำวิธีเล่นหลาย ๆ อย่างมาประกอบกัน อลิซเชื่อว่าไม่ว่าจะโหมดใหม่ ulti นี้พี่ขอ หรือระบบอาชีพทั้งหมดนี้จะทำให้เพื่อน ๆ รับประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ สนุกเร้าใจแน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นความน่าตื่นเต้นของเวอร์ชันอัปเดต เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกัน ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาใหม่ ๆ นี้ อย่าลืมกดติดตามอลิซด้วยนะคะ